ครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบ clamp meter ของ UNI-T ระหว่าง UNI-T 204A กับ UNI-T 204 Plus นะครับ แต่ผมจะไม่เปรียบเทียบ กับของฟลุกนะครับ เพราะของฟลุกก็คือราคาหลายหมื่น ผมจะมาเปรียบเทียบของราคาหลักพัน แล้วก็แถมให้ดูหลักร้อยอีกตัวหนึ่งก็คือ 3266 TD นะครับ ครับ clamp meter สองอันนี้นะครับ มันเป็นยี่ห้อ UNI-T นะครับ 204 แต่ที่มันต่างกันก็คือ UNI-T 204 Plus หรือ204 บวกนะครับ อันนี้เป็น UNI-T 204A นะมันต่างกันแบบไหน ถ้าเกิดเราซื้อมันควรจะซื้อแบบไหนนะครับว่ามันต่างกันแบบไหน ถ้าเราซื้อก็ซื้อที่เดียวเลยครับ จะไม่ต้องเสียตังค์หลายทีนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวจะมาดูนะตัวใหม่โดยเฉพาะช่างยนต์ควรมีเลยนะครับ นี่ นี่ผมแกะเอากล่องออกไปก่อนนะ อันนี้ตัวใหม่นะครับ ไอตัววัดอุณหภูมิความเย็นทำแอร์ทำอะไรเนี่ยควรมีนะครับ มีคู่มือนะครับ มีสาย ถอดออกมาก่อนปุ๊บนี่ครับ ก็แตกต่างกันครับ มีสายมาเดี๋ยวผมจะ เหนียวออกก่อนดูนะครับนี่ อันนี้ก็มีมา อันนี้มีมาเหมือนกันครับนี่ สายมีอะไรมาเหมือนกัน แต่ที่แตกต่างกันนะครับดูตรงนี้นะนี่อันนี้ผมชอบ นี่ผมชอบมากเลย นี่ครับ นี่ข้อแตกต่างกันนะครับ นี่ ระหว่าง 204A กับ 204 พัทนะครับสีนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับอันนี้เป็นขั้วลบในฝั่งลบนะครับ ดูสีครับแต่ที่ผมชอบที่สุดคือตรงนี้ครับ นี่ ถ้าเป็น ตัว 204A ก็จะเป็นถ่าน หรือเป็นแบตเตอรี่9โวลต์เหลี่ยมอย่างนี้ครับ เป็น 204 พัทก็คือจะเป็นแบตเตอรี่เป็นถ่านก้อนเล็กครับ 3A หาง่ายครับนี่ครับนี่เขาจะแถมมาเลยนะครับนี่ จะแถมมาให้เราเลย ไม่ต้องหายากครับนี่ถ้าอันนี้ต้องไปหาตามเซเว่นนะครับ อันนี้ตามบ้านตามร้านธรรมดาก็อาจจะมีนะครับนี่ท่านผู้ชมลองดูนะ นี่ก็ ใส่ไป body หลังมันเป็นสีดำ นี่อย่างนี้ครับ ครับ นี่ครับ ดูด้านหลังที่ผมใส่เสร็จแล้วปุ๊บอันนี้มีติ่งนะครับ ฝั่งนี้สีดำอันนี้เป็นฝั่งลบนะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งลบคลิปแอมเป็นสีแดง ส่วนตัวนี้คลิปแอมเป็นสีดำ ตัวเครื่องเป็นสีแดง20บวกนะครับ อันนี้ ตัวเครื่องเป็นสีดำ body มันนะครับ อยู่ข้างหน้า ปึ๊บนี่แตกต่างกันชัดเจนนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็น นะครับแรงดัน300โวลต์นี่แรงดัน600โวลต์นี่ครับ ดีเขาบอก step มีเครื่องหมายด้วยครับนี่เห็นไหมนี่ ตอนนี้ก็บอกเหมือนกันนะครับแต่บอกตรงนี้ เขียนบอกตรงนี้นะครับ อันนี้ ทางด้านบวกนะทางด้านบวกนะครับฝั่งคลิปแอมทางด้านบวก ส่วนตรงนี้เวลาเราจะวัดกระแสนะครับเราก็จะ คล้องสายไฟนะครับคล้องสายไฟผ่าน ตรงนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยเวลาเราจะจับกระแสไฟเราก็คีบสายไฟปุ๊บให้สายไฟมันพาดอยู่ประมาณว่า ตามร่องนี่นะนี่เห็นไหม นี่ครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่เอียงนี่นี่เอียงไม่ได้ ต้องให้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันจะถูกต้อง นี่เวลาจะพาด จออันนี้ไม่เหมือน จอนี่ไม่เหมือนเห็นไหมนี่จอเทศ จอจะใหญ่จอใหญ่ อันนี้จอเล็ก จอเล็ก นี่มาวัดดูนะ อันนี้จอประมาณ1 นิ้วครึ่ง นะ อันนี้เป็นจอ2 นิ้วนะอันนี้จะมีไฟตรงนี้ บอกเป็น NCV นะครับ อันนี้จับ ฟาเรนไฮต์จับอุณหภูมิเดี๋ยวผมจะไปลองวัดกระแสดูนะครับสมมติว่าเราจะประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมใช้เองนะครับเราก็จะต้องใช้ตัวนี้ ไปวัดถ้าเราไม่มีตัวนี้วัดเนี่ยเราก็ทำไม่ได้เลยครับมั่วซุ่มไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปวัดให้ดู ผมจะลองตัวใหม่เลยนะไอ้ตัวนี้ไม่ต้อง ครับนี่ผมจะมาจับกระแสพีคนะครับนี่ครับตั้งค่าไปที่600 แอมป์นะครับ ว่าเราจะเวลาเราจะจับว่ามันพีคเท่าไหร่นะครับเอาครับอย่างนี้นะครับนี่ครับเส้นต้องผ่านแบบนี้นะครับ ปึ๊บนี่ครับ อันนี้ เดี๋ยว แต่ตัวนี้เป็นนี่ครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมจับมาด้านนี้นะครับปึ๊บนี่ครับ มันก็จะเป็นลบเห็นไหมครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมจับด้านนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นบวกนะครับ ตอนนี้ลองสตาร์ทดูครับสตาร์ทดู เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันจะ peak อยู่แต่เรามองไม่ทันนะครับดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนเรามองไม่ทันตอนนี้ปุ๊บ
แป๊บเดียว แป๊บเดียวนะ
ใช่เรามันจะมองไม่ทันเรากดตรงนี้นี่ครับ min max นี่ครับ นี่ครับ สตาร์ท นี่ครับเห็นไหมครับ แล้วก็เอาออกมาดูได้เลยเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ เราไม่ต้องไปอ่านตอนมันก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็มีสามารถว่าล็อกผลไว้ได้ดูนี่ค่าต่ำสุด ค่าสูงสุดเห็นไหมครับ
อืม
เนี่ยง่ายไม่ต้องไปดูเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ย
ดูไม่ทันหรอก อ่า
เราไม่ต้องไปเดานะครับท่านผู้ชมเนี่ยเราไม่ต้องแบบตาเราไม่ทันไวขนาดนั้นเหมือนซูเปอร์แมน
เป๊ะๆเลย
เราก็เลยเอาแบบนี้เห็นไหมความแตกต่างครับ ส่วนค่าการวัดคาปาวัดไดโอดวัดตัว R ตัว resistor อะไรพวกเนี้ย มันก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ ครับท่านผู้ชม อันนี้เป็น UNI-T 204A อันนี้เป็น UNI-T 204 Plus นะครับ อันนี้เป็น NJTY นะครับ 3266 TD ที่จริงผมจะเปรียบเทียบอันเนี้ยแต่ไหนๆมาแล้วไหนๆผมก็แถมเลยเนี่ยอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับตัว 204A ของ UNI-T เหมือนกันเนี่ยมันจะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6นะครับ6ย่านนะครับ6ย่าน แต่ในย่านของโอห์มเนี่ยมันจะมี วัดค่าไดโอดไมโครฟาราดอะไรได้อยู่ข้างในนี้อีก3-4ฟังก์ชันนะครับนี่ครับส่วนตัวของ204 พัทนะครับก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 7ย่านนะครับนะส่วนตัวนี้อันนี้แถมครับมี1 2 3 4 5 6 7มี7ย่านเหมือนกันครับนี่เห็นไหมครับข้อระหว่างข้อแตกต่างนะครับ แต่ไอ ตัว UNI-T 204 พัทเนี่ยมันจะมีตัว max min นะครับวัดค่ากระแสจับค่ากระแสสูงสุดต่ำสุดได้นะครับเห็นไหมครับปุ่มจะต่างกันอันนี้ปุ่ม zero ปุ่ม zero อยู่ตรงนี้ครับปุ่ม select อันนี้ปุ่ม select นะครับอันนี้ปุ่ม hold ปุ่ม hold ตัวนี้นะครับค้างเอาไว้นะครับ อันนี้ก็มีครับเหมือนกันครับ hold อันนี้ select select ก็คือฟังก์ชันนะครับอันนี้ปุ่ม reset นะครับอันนี้มี3นะครับแต่อันนี้ราคาถูกนะครับอันนี้ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆและไอ้ที่ว่า204 พัทมี เหนือกว่าตัวนี้นะครับก็มีตัวนี้ min max นะครับแล้วก็ตัว NCV นะครับ NCV ก็คือเปิดไปในย่านนี้นะครับอันนี้ผมเปิดมาแล้วครับ อย่างนี้ปุ๊บเราจะจับกระแสไฟนะครับกระแสไฟที่ว่าเนี่ย เห็นไหม ในนี้มีกระแสครับถ้าดึงปลั๊กออกได้เราจะ มันจะไม่ดังนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็มีนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราดึงปลั๊กออกนะครับ ถ้าสายไหนที่มันไม่มีไฟนะครับมันก็จะไม่ดังนะครับท่านผู้ชม แต่ตัวนี้ก็มี โวลต์แรงดันโวลต์นะครับ DC AC DC แล้วก็เป็นย่านของโอห์มไมโครไดโอด ไมโครฟาราดวัดแคปอะไรเงี้ยนี่ขึ้นความถี่ครับโดยปกติทั่วไปของประเทศเราก็ใช้ประมาณ 50-60 เฮิรตซ์อันนี้เป็นอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิความร้อนความหนาวอากาศร้อนอากาศเย็นอะไรเงี้ยทำแอร์ดี อันนี้เป็นค่าจับกระแสขั้นต่ำอยู่ที่ 60 แอมป์นะครับส่วน 204A ก็คือมีค่าขั้นต่ำอยู่ที่ 40 แอมป์นะครับ ค่าขั้นสูงที่จับได้สูงสุดก็คือ600 แอมป์เหมือนกันนะครับ 600 แอมป์นี่ครับตัวนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาวัดดูเลยว่าอันไหนมันเสถียรไม่เสถียรกว่ากัน ผมจะใช้สายเดียวนะครับอันนี้ผมใช้สายของตัวนี้นะครับ ผมก็ลองตัวนี้นะนี่ให้ระวังนะครับนี่มีเวลาเสียบย้ายผิดเห็นไหมครับหมายเลขระวังกันนะครับสัญญาณภาพให้ระวังนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ระวังเราลองตัวนี้ก่อนเลย อันดับแรกอันนี้เห็นไหมผิดนี่เห็นไหมครับ แต่นี่หลวมหน่อยนะครับเพราะมันใช้งานมานานแล้ว นี่ครับ นี่ครับเนี่ยตัวนี้จะหลวมเดี๋ยว ผมลองเปิดปุ๊บ นี่ครับในย่านนี้นะ ตอนนี้ผมจะมาวัดตัวนี้ดูนะครับ น่าจะให้ผมจับแน่ๆนะครับไม่ได้ใช้ตัวคีบ46ครับ 46.8 โอห์มนะครับเห็นไหม ไอ้ตัวนี้จะเขียน47นะครับ47 46.8 ก็ถือว่าแม่นครับแม่น ขาดไป 0.2 เองนะครับ5วัตต์47 โอห์มนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ตัว R นะครับตัว R ผมจะวัด นะครับ ว่าได้ว่าตัวนี้ได้เท่าไหร่นะครับ วัดยากครับตัวนี้เดี๋ยวผมขอจับแล้วกันฟังหนึ่ง 1.9 นะครับที่จริงมันจะต้องประมาณ 2.0 นะครับ 1.9 บวกลบ 5% เราก็ไม่เป็นไรครับบวกลบ 5% นี่ 1.9 นะครับโอเคพอได้ 1.9 ไปดูคาปา ตอนนี้เรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับวันนี้ การวัดแคปครับวัดกี่ไมโครฟาราดนะครับ อันนี้สายแดงมานี่นะครับอันนี้มันเขียนว่า 1.5 นะครับ 1.5 ไมโครฟาราดบวกลบ 5% ครับอันนี้ผมจะจิ้มลงไป นะครับ อันนี้ 1.46 นะครับใกล้เคียงนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้ ทำไปทีละตัวเลยนะครับ อันนี้ปิดไว้เดี๋ยวแบตหมด อันนี้เราก็เอานี่ปึ๊บ เปิดไปที่ แล้วก็เลือกฟังก์ชันนะครับ อันนี้นะ เห็นไหมอันนี้ราคาถูกนะครับ ราคาถูกนะครับประมาณ200หรือ300นี่แหละเนี่ยมันจะขึ้นแล้วครับนะครับเขียนว่า 1.5 นะครับ นะครับเห็นไหม 1.49 ท่านผู้ชมแม่นเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะขึ้นมาก่อนก็จริง อันนี้ใกล้เคียงกว่านี้อีกอันนี้ 1.48 ใช่ไหม อันนี้ 1.49 ครับเดี๋ยวเรามาลอง ใช้ตัวนี้กันถอดปลั๊ก ปรับปฏิญาณของโอห์มนะครับย่านของ ขึ้นความถี่โอห์มแล้วก็เลือกไปที่ นี่ไดโอด นี่ไมโครฟาราดนะครับเดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับ มันจะศูนย์นะครับเห็นไหม ของดีนะมันจะศูนย์ 1.48 เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ข้ามจะได้ 1.48 ครับอันนี้ได้ 1.49 นะครับอันนี้ก็ได้ 1.48 นะครับท่านผู้ชม นี่ ข้อแตกต่างนะครับข้อแตกต่างอันนี้ไดโอดผมไม่ได้มีวัดให้ดูนะครับแต่มันวัดได้แน่นอน ครับนี่ผมจะมาแนะนำนะครับแล้วบ่งบอกครับว่า ทำไมผมจึงว่าแนะนำให้เลือกตัว UNI-T 204 Plus นะครับก็เพราะว่า ตัวเนี้ย จะควบคุมไปได้หลาย หลายย่านมากกว่านะครับ การวัดกระแสไฟที่ว่าโดยที่ไม่ต้องไปคีบเห็นไหมมันจะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดไอ้ตัวนี้ก็ทำได้นะครับ แต่ตัวนี้ทำไม่ได้นะครับ แต่อย่างตัวเนี้ย ข้อเสียของมันก็คือการวัดแอมป์ครับ การจับกระแสแอมป์ ก็คือไม่สามารถจับ กระแสแอมป์ของ DC ได้นะครับ กระแสตรงนะเห็นไหมครับท่านผู้ชมจะเห็น ตัวนี้ไหมครับ เห็นไหมครับนี่ จะมีขีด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 แล้วก็มีตรงครับ แต่อันนี้ไม่มีครับ มีแต่ยืดเป็นโค้งนะครับ เป็นคลื่นความถี่ของไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เห็นไหมครับและอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยเป็นพิเศษกว่าเพื่อนก็คือมีการจับค่า min max นะครับ อย่างที่ผมทำให้ดูแล้ว เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ แต่ตัวเนี้ย ควบคุมมากกว่า เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะซื้อก็ซื้อไอ้นี้รุ่นเนี้ยไปเลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังไม่ได้โฆษณานะครับ ราคาพอกัน แต่นี้ราคาถูกหน่อยนะครับสำหรับคนที่ว่าเป็นธรรมดาไม่ได้จับกระแสพีคอะไรก็เอาตัวนี้ก็ได้นะครับ200-300ครับ แต่เชื่อผมนะครับว่าผมก็จะซื้ออีกแบบเนี้ยยังไงผมก็ต้องซื้อแบบนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีและมีความสุข จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แล้วก็อย่าลืมมาแบ่งผมด้วย สวัสดีครับ